แล้วก็ ให้เข้าร่อง
ไม่ได้วัดครับแต่ว่ามันป้ายเขียวๆแล้ว เราไม่ได้วัด
ขับรถมา
เก่ง สะพานลงมาทับครับแต่ แจ้งว่า เล็กน้อยครับ
คันใหญ่ไปเกี่ยวไว้นี่นะเนี่ย ใครขึ้นในม้วนข้างบนดิ น้องมาคันไหนอ่ะ
ไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไม่ใช่ก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงขับมาไหน
ก็กลับมาตรงๆเลยครับ
อ่า
อ่า
ก็พี่คนขับเขาเห็นพอดีเขาก็เลยเบรก
เบรกทันใช่ไหม
เขาเบรกประมาณช่วงนั้น
มันเห็นรถคันนี้เกี่ยวไหม
ก็ยังไม่เห็นว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ขับมาก็เห็นสะพานมันหล่นลงแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอารถอยู่
น้องมีกล้องหน้ารถไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช่างมา
ระวังเดี๋ยวไม่เอาออกเอาออกนู่นดึงออกก่อน
จะประกับรถเนี่ยครับจะไป แยกบาง
แล้วความสูงไม่ได้วัดไว้หรอ
ไม่มีคนนั่งเปล่ามีคนนั่งในรถเปล่า
วันหนึ่ง
นั่งบนรถคนเนี้ย มีคนเล่นอะไรเปล่า
ไม่มันใช้ไม่ได้ครับรถ
แล้วมันผ่าน
ครับเสียหาย ปกติ
แล้วแขนมันขนาดไหนก็มาขนาดนั้นเลย
ใหญ่กว่านี้ด้วยหุบมาครับ
แขนมันหุบมาครับมันชนแล้วมันกระแทกร่วงมา
แล้วมันโดนเพราะอะไรอ่ะ
5 เมตร
แล้วดูความสูงของระดับที่เราบรรทุกนะ
ความสูงมัน
5.5 เมตรใช่ไหม
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
โดนไม่ถึงโดน
กลับ พี่ถอยหลังมานิดพี่
แม็กโคพลิกมาเนี่ยยุ่งเลย
โอ้ไม่พลิกหรอก
เบรกมือพี่เบรกมือเบรกมือ เจ้าของ ของคนที่นี่บอกนี่เลยอยู่นี่ยืนอยู่นี่ตอนนี้ออกเลยประมาณนี้ เดี๋ยวลงเราก็นึกว่าจะโม้กด
ออกก่อนออกก่อนพี่โรจน์ออกมาไกลๆสะพานไว้
ไปไหนอ่ะ เขาคูโบต้า